ตำนานดูราฮาน ยมทูตแห่งความตาย ตามตำนานต่างๆที่มีที่มาที่ไปมาจากเรื่องเล่าบ้าง เรื่องจริงที่ถูกบิดเบือนบ้าง เช่นตำนานของดูราฮาน อัศวินไร้ซึ่งหัว หรือยมทูตแห่งความตาย ตามตำนานของชาวไอริช ซึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า ดูราฮานในชุดสีดำ ไม่มีหัว ใช้มือข้างซ้ายบังคับม้าเทียม โดยมีม้าไม่มีหัว คอยลากรถม้าที่ทำจากกระดูกสันหลังของคนตาย ส่วนหัวนั้นถูกมือข้างขวาหิ้วเอาไว้ หรืออีกในลักษณะหนึ่งก็คือ เป็นร่างไร้หัวที่ขี่ม้าตัวใหญ่สีดำเช่นเดียวกับมือข้างซ้าย ที่จับบังเหียน ส่วนมือข้างขวาก็หิ้วหัวของตนเองเอาไว้ ว่ากันว่า ดูราฮานนั้น เป็นเหมือนลางบอกเหตุแห่งความตาย ซึ่งถ้าดูราฮานไปยังที่บ้านใครแล้ว บ้านนั้นจะต้องมีคนตาย แต่คนตายในที่นี้หมายถึงการสิ้นอายุไข ไม่ได้ไปฆ่าคน ส่วนการเดินทางไปรับวิญญาณนั้น เขา ก็จะควบม้าภายใต้ความมืดมิด โดยมีหัวที่ส่องแสงสว่างสีเขียว เป็นเหมือนตะเกียง ในยามค่ำคืน ดวงตาที่กรอกกลับไปกลับมา ราวกับมองหาทุกสรรพสิ่งอย่าง ที่อยู่ละแวกนั้น ต้นกำเนิดของดูราฮาน ปรากฏบนตำนานพื้นเมืองของชาวไอริช แต่เรื่องหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดตามตำนานของเคลตินนั้น คือเรื่อง เซอร์กาเวน and the Green Knight ซึ่งในเนื้อเรื่อง ได้กล่าวเอาไว้ว่า มีอัศวินนามอัศวินมรกต ได้ทำการท้าทายกับเซอร์กาเวน หนึ่งในอัศวินโต๊ะกลม ให้ต่อสู้กับตน โดยเงื่อนไขที่ว่ากันว่า ใครก็ตามที่ตายในการประลองครั้งนี้ จะถือว่าเป็นการตายเอง ไม่มีผู้ใดเป็นคนสังหาร โดยกฎของ A Year and One Day ซึ่งถ้าพ่ายแพ้จะหมายถึงการสูญเสียซึ่งเกียรติแห่งนักรบ แต่เซอร์กาเวน ก็ยังรับคำท้านี้ เซอร์กาเวน รับขวานจากอัศวินมรกต และต่อสู้กันโดยใช้เวลาเพียงไม่นาน เขาก็ฟันหัวของอัศวินมรกตขาดในฉับเดียว โดยเหตุนี้ เพื่อเป็นการรักษาสัญญาที่ว่าผู้แพ้จะต้องตายด้วยกฎ A Year and One Day อัศวินมรกตจึงก้มลง หิ้วหัวของตน แล้วทะยานม้าออกไป เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าตนเองสิ้นใจด้วยคมดาบของเซอร์กาเวน ทางด้านเซอร์กาเวน ถึงกับทึ่งในสัจจะของอัศวินมรกต จึงเล่าเรื่องนี้ ของอัศวินมรกต ให้กับกษัตริย์อาเธอร์ได้รับฟัง พอกษัตริย์อาเธอร์ได้รับฟัง จึงเล่าเรื่องนี้ต่อๆกันไป เพื่อยกย่องให้เซอร์กาแวนในความเก่งกาจ และความซื่อสัตย์ของอัศวินมรกต อีกหนึ่งเรื่องราวของชาวเคลต์ ที่กล่าวถึงต้นกำเนิดของดูราฮาน เป็นเรื่องเล่าเก่าแก่ที่กล่าวถึงคลอบดำ เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ และการผสมพันธุ์ เทพผู้สร้าง เทพแห่งความมืด และอีกหลายๆชื่อ ชื่อที่เรียกขานนามพระองค์นี้ ซึ่งครอบดำนั้นเป็นเทพที่ผู้คนให้การนับถือมากมายในแถบไอร์แลนด์ โดยเฉพาะเหล่ากษัตริย์ เช่นคิงไทเคอร์มาน ในแต่ละปีคิงไทเคอร์มาน จะทำพิธีการบูชายัญเพื่อให้ครอบดำได้พอใจ แล้วมอบความอุดมสมบูรณ์แก่บ้านเมือง การบูชายัญนี้ ดำเนินมาตลอดจนกระทั่ง ศตวรรษที่ 6 เมื่อชาวคริสต์ ได้เข้ามายังที่ไอร์แลนด์ และทำการเผยแพร่ซึ่งสัจธรรม ยกเลิกการบูชายัญ เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดต่อมนุษยธรรม ทุกคนเชื่อและศรัทธาและทำการยกเลิกการบูชายัญตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากวันนั้นหลายปี ต่อมาเหตุการณ์ดูเหมือนจะปกติ ทว่าคอบดำกลับเริ่มไม่พอใจที่พวกมนุษย์หยุดการสักการะของตนเอง ถ้ายังทำทีว่าจะหลงลืม คอบดำ จึงเนรมิตตนเอง ให้อยู่ในร่างกายซึ่งไร้ศีรษะเพื่อเตือนให้มนุษย์ตระหนักถึง ความตาย และพร้อมจะลงไปเยือนมนุษย์ได้เห็น ทำให้ครอบดำตัดสินใจหิ้วหัวของตนเอง และควบม้าทะยานไปหาเหล่ามนุษย์ พร้อมกับเรียกขานชื่อของตนเองใหม่ว่า ดูราฮาน ซึ่งจะมอบความตายให้ทุกๆที่ ที่ตนได้ไปเยือน เมื่อดูราฮานหยุดพักม้าที่หมู่บ้านใดก็ตาม ดูราฮานจะเข้าไปยังหมู่บ้านนั้น และทำสัญลักษณ์ซึ่งไม่มีวันลบออกได้ ให้แก่บุคคลนั้น และหากในครั้งต่อไป ดูราฮานหยุดพักม้าที่หมู่บ้านไหนอีก คนที่ดูราฮานทำสัญลักษณ์เอาไว้ จะต้องสังเวยชีวิตให้แก่ดูราฮาน ดูราฮานในความเชื่อของชาวไอริช ก็คือยมทูตไร้ศีรษะ ซึ่งถ้าหากโดนทำสัญลักษณ์เอาไว้ หรือได้เห็นดูราฮาน ก็จะพบเจอซึ่งกับความตาย เชื่อกันว่า เขามักจะกลับมาล่าวิญญาณ ในช่วงเดือนสิงหา หรือวันฮาโลวีน ซึ่งดูราฮานจะควบม้าไปตามเส้นทาง และเมื่อหยุดที่บ้านใครก็ตาม จะนำเลือดสดๆสาดใส่คนคนนั้น คนคนนั้นก็จะมีอันเป็นไป หรือดูราฮานจะเข้าไปยังหมู่บ้านนั้น หรือบ้านนั้นและทำสัญลักษณ์บนใบหน้าคนคนนั้น ด้วยเลือดสดๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ครั้งต่อไป จะได้มาเอาชีวิตได้ไปผิดคน แต่มีวิธีป้องกันตนเองจากดูราฮานก็คือ การพกทองคำบริสุทธิ์ติดตัวเอาไว้ ดูราฮานผู้เก่งกาจจะพ่ายแพ้เพียงอย่างเดียวก็คือทองคำบริสุทธิ์ โดยในปัจจุบันยังมีการบูชายัญคอฟดำในแต่ประเทศของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และประเทศไอร์แลนด์ ในวันฮาโลวีน ชาวไอร์แลนด์และชาวสวิตเซอร์แลนด์พากันพกเหรียญทองคำติดตัวเอาไว้ และวาง jack-o'-lantern เอาไว้หน้าบ้านเพื่อป้องกันภูตผีปีศาจหรือดูราฮาน